เอาจะยิงมะเขือ โอ้โห เข้าทั้งสองลูกเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองยิงหน้าไม้ เพื่อที่จะซักซ้อมก่อนที่จะออกไปล่าหนูในฤดูล่าหนูนี้นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับนี่เป็นเป้าของผมวันนี้นะครับ เป็นลูกโป่งแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ข้างใน เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าผมจะยิงโดนไหม นี่แหละครับก็จะมาฝึกซักซ้อมยิงกับหน้าไม้ คันนี้นะครับ โอ้โหนี่แหละครับเมื่อกี้แตกลูกเดียวนะครับ โดนลูกเดียวโอ้โหไม่ทะลุถึงสองลูกนะครับ นึกว่าจะทะลุสองลูกไม่ทะลุนะครับ ครับเดี๋ยวมายิงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละครับก็ผูกเป้าใหม่เสร็จเรียบร้อย สองลูกเหมือนเดิมมาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะ โดนทั้งสองลูกไหม โอ้โหรอบนี้นะครับ โดนสองลูกเต็มๆเลยละครับ นี่ครับไม่เหลือหรอ โอ้โห เข้าเป้าเลยละครับรอบนี้ ครับตอนนี้ลูกโป่งเราเหลืออยู่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมายิงให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าลูกนี้จะ โดนยังไงบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะให้น้องแบงค์เป็นคนยิงนะครับ มือ <laughs> ตกใจนี่มือสังหารเลยนะครับ มือสังหารแห่งขุนเขา น้องแบงค์นี่ก็เป็นพรานล่าหนูเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นทีมงานในคลิปต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมฝีมือน้องแบงค์กันบ้างนะครับ โอ้โห โดนจังๆเลยครับ ดอกนี้ โดยน้องแบงค์นะครับฝีมือน้องแบงค์ เป็นไงบ้างครับน้องแบงค์ หน้าไม้ตัวนี้โอเคไหมถ้าเราไปล่าหนู ฮะ โอ้โห <laughs> โอ้โห โอ้ ยิงโดนมะเขือเฉยเลยโอ้โหทะลุเลยครับเนี่ย โอ้ฝีมือจริงๆมะเขือนิดเดียวนะครับ เป็นไงบ้างกับหน้าไม้ตัวนี้ โอเคไหม ตอบให้โอ
ครับผมโอเคครับ
เอาละครับผ่านแบงค์บอกว่าโอเค ก็น่าจะได้แล้วนะครับกับหน้าไม้คันนี้นะครับ เอาจะยิงมะเขือ โอ้โห เข้าทั้งสองลูกเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหฝีมือจริงๆ โอ้ นี่ครับโอ้โหเข้ากลางเป๊ะ
พอแล้วครับเดี๋ยวจัดโดนได้ครับ
นี่ <laughs> นี่แหละครับโอ้โห มือสังหารหนูพุกเรา เดี๋ยวคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าได้ช่วงเวลาที่ ออกล่าหนู เราจะได้มาชมกันนะครับว่า ฝีมือน้องแบงค์ยังจะเจ๋งแบบนี้ไหม ครับ ครับผมสำหรับช่วงนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวโพดกันแล้วนะครับ พวกหนูนาหนูพุกก็เริ่มออกมากันแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์เดี๋ยวจะมีการล่าหนูเพื่อเอามากินกันแล้วนะครับ ก็โดยส่วนมากก็จะ ล่ากันด้วยหน้าไม้หรือว่าไปดักด้วย พวก กับดักด้วงนะครับ ครับในคลิปต่อไปก็จะได้ มาชมกันล่าหนูกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ช่อง The Youth Story ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ